สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยูสถิติที่น่าประทับใจของดูโอมิดฟิลด์สกอตแม็กโทมิเนและเฟร็ดเกมชนะนอริชซิตี้ ในเกมที่ดูมีความอึดอัดไม่น้อยแต่สุดท้ายก็สามารถชนะได้ด้วยลูกจุดโทษของคริสเตียโนโรนัลโดที่สนามแคโรโรดเมื่อคืนนี้ แม้โดยรวมทีมควรจะทำผลงานให้ได้ดีกว่านี้แต่อย่างน้อยในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีสองแข้งปีศาจแดงที่ทำผลงานของพวกเขาได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะความทุ่มเทของพวกเขาที่ทำงานอย่างหนักในการกดดันและไล่บอลในยามที่ทีมไม่ได้ครองบอล ก่อนหน้านี้ทั้งเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเนมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้งกับผลงานในสนามที่ไม่ได้อยู่ในระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถฝากผีฝากไข้ได้แต่ฟอร์มของทั้งคู่ที่สนามแคโรโรดเมื่อคืนนี้นั้นเป็นข้อยกเว้นเพราะทั้งคู่มีส่วนช่วยให้ทีมสามารถเก็บคลีนชีทได้อีกครั้ง และนี่คือสถิติของสกอตแม็กโทมิเนในเกมนี้ครับผ่านบอลไปทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้งประสบความสำเร็จหรือมีความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีสองครั้งที่ถือเป็นการผ่านบอลในจังหวะสำคัญ ครอสบอลสำเร็จหนึ่งครั้งจากความพยายามหนึ่งครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จได้หนึ่งครั้งจากความพยายามหนึ่งครั้ง จ่ายบอลยาวเก้าครั้งสำเร็จหกครั้งชนะการดวลบอลบนภาคพื้นสี่ครั้งจากทั้งหมดหกครั้งชนะในการดวลลูกกลางอากาศได้สามครั้งจากสี่ครั้งสกัดบอลได้หนึ่งครั้งแท็กเกิลสำเร็จสามครั้งที่สำคัญครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเลี้ยงบอลผ่านสกอตแม็กโทมิเนได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวในเกมนี้ นี่จึงถือเป็นหนึ่งในเกมที่ดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ทำผลงานได้ดีอย่างเหลือเชื่อ ต่อมาครับผลงานของเฟร็ดในเกมนี้สามารถผ่านบอลสำเร็จได้มากถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีความแม่นยำในการบังบอลยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการดวลบอลบนภาคพื้นไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งชนะได้ สิบ ครั้งแท็กเกิล เจ็ด ครั้งสำเร็จทั้ง เจ็ด ครั้งพยายามเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง สอง ครั้งชนะได้ทั้ง สอง ครั้งจึงถือเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความประทับใจให้กับเจ้านายคนใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงครับสำหรับสตาร์บราซิเลียนรายนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเกมนี้มาได้อย่างทุลักทุเลเมื่อต้องรอจุดโทษจากคริสเตียโนโรนัลโดในช่วงเกือบท้ายเกมแต่การได้สามแต้มถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในเวลานี้ส่วนเรื่องอื่นๆค่อยปรับแต่งปรับจูนแก้ไขต่อไปแน่นอนว่าแม้ได้สามแต้มแต่ราฟรานิกคงไม่รู้สึกแฮปปี้อะไรมากมายนักเพราะรู้ดีว่าเมื่อพิจารณาถึงรูปเกมแล้วยูไนเต็ดควรจะต้องทำให้ได้ดีกว่านี้ โดยเฉพาะผู้เล่นแนวรุกในแดนหน้าทั้งบรูโน่ เฟร์นันเดสและเจดอนซานโชที่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองในเกมนี้แต่นั่นคือสิ่งที่รานิกจะต้องติวต่อไปในสนามซ้อมให้กับลูกทีมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจบเกมชนะคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ รานิกได้พูดชื่นชมเฟร็ดและสกอตแมคโทมิเน่ว่าทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ นี่จึงถือเป็นอีกครั้งที่ทั้งคู่สามารถสร้างผลงานของตัวเองได้เป็นที่น่าพอใจสำหรับเกมกับนอริชซิตี้ก่อนเกมแฟนเรดอาร์มี่ต่างคิดว่าทีมรักของพวกเขาจะสามารถเอาชนะนอริชทีมท้ายตารางได้แบบไม่ยากเย็นแต่ไปไปมามากลายเป็นเกมที่ดูอึดอัดโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่กลายเป็นทีมนกขมิ้นเหลืองอ่อนที่มีรูปเกมเหนือกว่าในบางช่วงและถ้าไม่ได้ดาบิดเดเคอาช่วยเซฟทีมเอาไว้ผลการแข่งขันของเกมนี้น่าจะแตกต่างออกไปแต่ตอนนี้แฟนผีไม่มีเวลามามัวเสียเวลาคิดหาเหตุผลว่าทำไมฟอร์มการเล่นของทีมในสนามในเกมนี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่น่าพอใจเพราะเรายังมีอีกเกมที่จะต้องลงเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดในวันอังคารนี้ ดาบิดเดเคอาเป็นนักเตะอีกรายที่ทำผลงานของเขาได้อย่างสุดยอดอีกครั้งและคู่ควรกับรางวัล Man of the Match ในเกมนี้อย่างที่สุด และหวังว่าเขาจะสามารถอยู่ในฟอร์มที่ดีแบบนี้ตลอดไปที่สำคัญถ้าหากว่าเฟร็ดและสกอตแม็กโทมิเนสามารถมีฟอร์มที่ดีแบบนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะต้องค่อยๆดีขึ้นมากกว่านี้ในอีกไม่ช้าอย่างแน่นอนครับ แฟนผีคนไหนพอใจหรือไม่พอใจกับผลงานของทั้งคู่สำหรับเกมเมื่อคืนนี้อย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงบอกเลยแฟนผีหลายคนอาจจะต้องน้ำตาร่วงแฟนผีมีช็อกราชันชุดขาวเตรียมกระชากโรนัลโดกลับไปเล่นที่ซานติอาโกเบนาเบลล่าสุดมีข่าวว่าเรอัลมาดริดเตรียมจะกระชากคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเติมความโหดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ รายงานนี้เป็นไปตามการเปิดเผยของฟุตบอลอินไซเดอร์ที่รายงานว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีกาสเปนกำลังพิจารณาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่ถิ่นซานติอาโกเบนาเบลอีกครั้งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ในอีกไม่ถึงสามสัปดาห์ข้างหน้าสำหรับโรนัลโดวัย สามสิบหก ปีเคยค้าแข่งกับเรอัลมาดริดระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบแปด ซัดไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ประตูรวมทุกรายการพาราชันชุดขาวคว้า สิบห้า แชมป์ก่อนจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสและเพิ่งย้ายกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซัดประตูให้ปีศาจแดงไปแล้ว สิบสาม ลูกกับอีก สอง แอสซิสต์รวมทุกรายการในซีซั่นนี้ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่าเรอัลมาดริดกำลังติดตามสถานการณ์ของโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างราฟ รานิกอย่างใกล้ชิดหากเจ้าตัวเริ่มหลุดออกจากตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไหร่ทางเรอัลมาดริดก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัว ซี อาร์ เซเว่น ไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวที่จอจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในทันทีแต่คงจะเป็นเรื่องยากเพราะตอนนี้โรนัลโดถือเป็นหนึ่งในตัวหลักของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเล่นเข้าระบบของกุนซือคนใหม่ได้เป็นอย่างดี ถ้าพี่โดจะไปจริงแฟนผีรับได้ไหมล่ะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเป็นข่าวการย้ายทีมในช่วงนี้ อยากจะบอกแฟนผีว่าให้ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะอาจจะยังคาดเดาได้ยาก ไม่อยากให้ซีเรียสนะครับ เจมี่ เรดแนป commentator คนดังได้เผยถึงการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้าที่เข้าทางในแบบฉบับของราล์ฟ รังนิก โดยบอกว่ายูไนเต็ดต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ถึงจะสามารถเป็นในแบบที่กุนซือเยอรมันต้องการได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถบุกชนะนอริชซิตี้ได้ก็จริง ทว่าในแง่ของฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมต้องถือว่าทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานมาก โดยแกรี่เนวิลก็ไม่สบอารมณ์กับแนวทางที่ขุนพลแข้งปีศาจแดงแสดงออกมา พร้อมย้ำว่าหากเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่นกขมิ้นเหลืองอ่อน ทีมเก่าของตัวเองอาจแพ้ไปแล้ว ต่อกรณีดังกล่าวเจมี่เรดแนปอีกหนึ่งกูรูลูกหนังได้พูดถึงสภาพทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ว่า จะต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่ทุกอย่างจะคลิกลงตัวและจะเป็นไปในแนวทางที่ราล์ฟ รังนิกต้องการได้ จากมุมมองของยูไนเต็ดนี่คือสิ่งที่ผมคาดหวังจากพวกเขาในตอนนี้ เพราะมีปัญหาบางอย่างในเรื่องของระบบการเล่น วิธีการตั้งเกม ซึ่งมันต้องใช้เวลาสำหรับผู้จัดการทีมที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขาต้องการและใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน เพื่อที่จะทำแบบนั้นให้ได้ เนื่องจากผู้เล่นยูไนเต็ดหลายคนนิสัยไม่ค่อยดี กล่าวคือพวกเขาไม่พยายามวิ่งตามเพื่อหาบอลกลับมา เรากำลังพูดถึงเรื่องเกม pressing สมัยใหม่ที่ผู้จัดการทีมต้องการ ซึ่งมีผู้เล่นหลายคนไม่ได้ทำแบบนั้นในระบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเล่นกองหน้าสองตัว คุณต้องให้ตัวคุณเองโดดเด่นตรงพื้นที่ด้านกว้าง ซานโชกับบรูโน่ ฟ ร์นันเดสต้องวิ่งไปกับบอลและวิ่งไล่บอลยามที่บอลไม่ได้อยู่กับทีม ผมไม่คิดว่าพวกเขามีพละกำลังมากพอที่จะทำแบบนั้นในวันนี้ แต่พวกเขาก็ได้สามคะแนน มีเกมดีๆรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ดังนั้นเขาราล์ฟ รังนิกพอใจกับชัยชนะนี้ แต่เขาคงไม่ประทับใจนักหรอกกับผลงานที่ออกมา และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ